คนสูงวัยอย่างเรานะครับอายุ หกสิบเจ็ดสิบ เนี่ยกลัวที่สุดคือเป็นภาระลูกหลานครับ ที่เจอบ่อยๆก็คือภาวะสมองเสื่อมที่เรากลัวที่สุดคือเราจำใครไม่ได้ครับแล้วก็เป็นภาระลูกหลานไปเรื่อยอีกอันหนึ่งครับคือภาวะติดเตียง หลายคนเนี่ยเป็นภาวะติดเตียงเพราะกระดูกหักครับโดยเฉพาะกระดูกข้อสะโพกหรือกระดูกต้นขาซึ่งเกิดจากกระดูกพรุนครับนะหลายคนอายุหกสิบกว่าแล้วไม่เคยกินแคลเซียมไม่เคยออกกำลังกายเลยเลยพวกนี้มีโอกาสเกิดกระดูกพรุนได้แล้ววันนี้นะครับผมก็ไม่อยากให้พวกเราเนี่ยที่เป็นแฟนๆผมเนี่ย เป็นภาวะกระดูกพรุนและมีโอกาสกระดูกหักง่ายแค่เราไอจามเบ่งนิดเดียวครับ กระดูกก็หักได้เลยหรือบางทีเราล้มนิดหน่อยไม่ต้องล้มแรงก็ได้กระดูกก็หักได้เพราะกระดูกเรามันมีภาวะกระดูกพรุนอยู่นะครับและวิธีการง่ายๆในการช่วยพยุงกระดูกและลดภาวะกระดูกพรุนนะครับมีสามอย่างครับอันที่หนึ่งคือว่าคุณต้องออกกำลังกายครับการออกกำลังกายนั้นเนี่ยไม่ได้แปลว่ากระดูกจะแข็งแรงขึ้นแต่ช่วยทำให้กล้ามเนื้อและรอบกระดูกนั้นพยุงกระดูกเอาไว้ให้แข็งแรงดีครับและไม่แตกหักง่ายครับนะการออกกำลังกายที่ถูกวิธีครับสำหรับคนวัยอย่างเรา หกสิบถึงเจ็ดสิบ นะครับอย่างน้อยเนี่ยวันหนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงครับและครึ่งชั่วโมงนั้นเนี่ยถ้าคุณดูดีๆเนี่ยคุณต้องเหนื่อยสักเหนื่อยปานกลางนะครับถ้าเหนื่อยเยอะไปไม่ค่อยดีคำว่าเหนื่อยปานกลางแปลว่าถ้าเราพอมีนาฬิกานะครับที่จับอัตราการเต้นหัวใจได้ต้องเต้นประมาณร้อยนิดๆช่วงออกกำลังกายและต่อเนื่องประมาณครึ่งชั่วโมงทำให้ร่างกายเราแข็งแรงและกระดูก ถูกกล้ามเนื้อพยุงได้อย่างดีครับข้อต่อมาข้อสองครับคือการลดน้ำหนักครับลดน้ำหนักลดหน้าท้องของเรานี่แหละเพราะหน้าท้องที่ใหญ่ทำให้มวลกระดูกที่ขาเนี่ยรับน้ำหนักเยอะครับและมีโอกาสแตกหักง่ายครับการลดน้ำหนักที่ดีนะครับเราจะต้องลดน้ำหนักลงมาอยู่ในช่วงที่กำหนดครับเขาเรียกว่า บี เอ็ม ไอ บี เอ็ม ไอ วิธีการดูง่ายๆครับคือว่าใช้ น้ำหนักของเราครับเป็นกิโลกรัมและหารด้วยส่วนสูงที่เป็นเมตรและส่วนสูงเนี่ยยกกำลังสองครับถ้าค่าออกมาเนี่ยอยู่ในช่วงที่ประมาณสิบแปดถึงไม่เกินยี่สิบสามครับถือว่าเป็นน้ำหนักที่ดีต่อส่วนสูงของเราครับและข้อสามครับอย่าลืมนะครับบริโภคแคลเซียมเสริมครับซึ่งแคลเซียมเนี่ยเป็นแร่ธาตุที่มีเยอะในกระดูกคนเราครับถ้าแคลเซียมมันต่ำลงมีโอกาสที่ทำให้เรากระดูกพรุนได้ง่ายๆครับแคลเซียมเนี่ยร่างกายสังเคราะห์ไม่ได้คุณต้องกินไปสองอย่างครับสองวิธีคือหนึ่งกินจากอาหารสองกินจากอาหารเสริมอาหารที่มีแคลเซียมสูงคือนมครับนมคนวัยอย่างเราเนี่ยนะครับอายุ หกสิบเจ็ดสิบ เนี่ยอย่างน้อยครับต้องกินนมอย่างน้อย หกถึงเจ็ด แก้วต่อวันกินได้หรือยังครับเนาะและอาจจะมีในกุ้งแห้งมีในผักนะครับที่เป็นก้านแข็งใบเขียวครับเช่นผักคะน้าหรือว่าปลาเล็กปลาน้อยครับเช่นปลาสลิดปลาไส้ตันเนี่ยบริโภคได้หรือยังครับอันต่อมาถ้าคุณยังทำไม่ได้คุณต้องกินแคลเซียมเสริมครับและแคลเซียมเสริมเนี่ยนะครับแนะนำมาต้องมีวิตามินดีเสริมเข้าไปด้วยเพราะวิตามินดีจะดูดซึมแคลเซียมเข้ากระดูกได้ดีครับที่สำคัญครับคุณต้องเลือกแคลเซียมให้เป็นครับคุณไปดูแคลเซียมที่บ้านของคุณที่กินอยู่เนี่ยเป็นแคลเซียมรูปแบบไหนแคลเซียมรูปแบบที่ดีที่สุดในการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเข้าสู่กระแสเลือดเนี่ยเรียกว่าแคลเซียม L-threonate ซึ่งสามารถทานตอนท้องว่างได้และสามารถดูดซึมได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับดังนั้นเนี่ย ผู้สูงวัยอย่างเรานะครับต้องการแคลเซียมเนี่ยต่อวันเนี่ยอย่างน้อยประมาณ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมครับนั่นแปลว่านะครับกว่าจะได้แคลเซียมดูดซึมเข้าร่างกายในรูปแบบของแคลเซียม L-threonate เนี่ยคุณต้องกินแคลเซียมต่อวันเนี่ยประมาณสัก หกพัน ถึง เจ็ดพัน มิลลิกรัมเพราะกว่ามันจะดูดซึมเข้าไปในรูปแบบแคลเซียมเนี่ยมันต้องสลัดตัว L-threonate ทิ้งไปก่อนแล้วก็ดูดซึมแต่แคลเซียมเข้าไปดังนั้นเนี่ยถ้าคุณไปดูแคลเซียมของคุณที่บ้านเนี่ยแค่พันมิลลิกรัมแปดร้อยมิลลิกรัมเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอครับคุณต้องกินนมเสริมต้องกินปลาเสริมคุณต้องกินผักคะน้าเสริมเข้าไปด้วยเข้าใจยังว่าทำไมถึงกระดูกหักง่ายครับดังนั้นวันนี้ผมแนะนำว่าใครที่แบบว่าน้ำหนักก็ดีแล้วออกกำลังกายก็ดีแล้วนะครับเนาะแนะนำลองใช้แคลเซียมเสริมในรูปแบบของแคลเซียม L-threonate นะครับที่อยู่ใน แม็กโกโก้แบบนี้ครับ แม็กโกโก้นะครับเป็น รูปแบบของแคลเซียม L-threonate นะครับซึ่งมีแคลเซียม L-threonate สี่พันห้าร้อย มิลลิกรัมนะครับถ้าคุณวัย หกสิบ นะครับแนะนำกินเช้าหนึ่งซองเย็นหนึ่งซองนะครับเนาะหรือว่าเช้าหนึ่งซองเที่ยงหนึ่งซองก็ได้นะครับเพื่อให้แคลเซียมพอเพียงต่อวันที่สำคัญครับคนวัยอย่างเราครับมีทั้งเบาหวานไขมันสูงนะครับดังนั้นเนี่ยในนี้เนี่ยที่หมอไม้เป็นคนทำเนี่ยก็คือไม่ใส่น้ำตาลแต่ใส่ผงที่เรียกว่าหล่อฮั่งกวยแทนครีมเทียมไม่ใส่ใส่ผงถั่วเหลืองแทนนะครับเพื่อ ทำให้คนเป็นเบาหวานและไขมันเนี่ยไม่ขึ้นนะครับเบาหวานไม่ขึ้นไขมันไม่ขึ้นและพร้อมเสมอสำหรับการเติมแคลเซียมให้ร่างกายนะครับ
แม็กโกโก้โกโก้บำรุงสมองที่รวมวิตามินและแร่ธาตุบำรุงร่างกายและสมอง เหมาะสำหรับวัยคนทำงานที่ใช้สมองหนัก และเด็กวัยที่สมองกำลังพัฒนา โกโก้บำรุงสมองต้องแม็กโกโก้เท่านั้น สอบถามราคาโปรพิเศษพิมพ์สนใจ หรือทักไลน์แอดนี้ได้เลย